วันนี้เรามาชมหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูง องค์นี้เป็นฐานสูงนะครับ นี่ครับ องค์นี้คงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างแล้วครับเนี่ย เพราะว่าชายจีวรนี้ก็สึกไปเยอะครับ นี่ครับฐานสูงครับ หนองหลวงฐานสูง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลัง นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างนะครับ องค์นี้ไม่มีจานนะครับ องค์นี้ไม่มีรอยจาน องค์นี้มีตะเข็บข้างนะครับ มีตะเข็บข้าง ส่วนใหญ่ฐานสูงวัดหนองหลวงนี่จะมีตะเข็บข้างนะครับ เป็นบล็อกหน้าบล็อกหลังครับ สวยครับ องค์นี้ใต้ฐานเราไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีรอยจานครับ ไม่มีรอยจาน องค์นี้ไม่มีรอยจานครับ นี่ครับ วัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูง องค์นี้สวยครับ เนื้อหาจัดครับ เนื้อจัดครับ มีร่องรอยสนิมนะครับเนี่ย สนิมเกาะเลยครับ พระเก่านี่ครับ ในทองผสมจะมีสนิมนะครับเนี่ย สนิมเกาะ เป็นเม็ดเล็กๆครับ เม็ดเล็กๆ และมีลาดำด้วยติดอยู่ด้วยครับ หลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงวัดหนองหลวง จริงๆแล้วองค์นี้ครับจะมีพิมพ์เบ้าประกบนะครับเนี่ย รอยประกบยังอยู่นะครับ หนองหลวงพิมพ์ฐานสูงเนี่ยจะมีเบ้าประกบนะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์เบ้าประกบ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมครับ เพราะเรายังมีหลวงพ่อเดิมมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ มีทั้งฐานสูงฐานเตี้ย วัดหนองโพอะไรเงี้ยผมเรามีมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ นี่ครับ ลองดูที่หน้าตักนะทีครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระเก่านะครับ ดูจากโลหะก็รู้ก็เป็นพระเก่าครับ คำว่าหลวงพ่อเดิมนี่สึกนะครับหรืออาจจะหล่อไม่ติดนะครับเนี่ย มองไม่เห็นครับ แต่เป็นพระเก่าครับ พระเก่า ดูจากสีเนื้อโลหะและเก่าครับ นี่ครับ พระเก่าครับ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เอาไว้เราจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไป เพราะเรายังมีหลวงพ่อเดิมมาลงให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ ตรงนี้เก่าครับ เก่าสมอายุครับ ถึงจะผ่านการใช้ไปบ้างแล้วแต่ก็เป็นพระดูง่ายครับ ส่วนใหญ่ฐานสูงก็จะออกวัดหนองหลวงครับ ครับเก่าครับเก่าองค์นี้เก่า ในตาท่านยังชัดอยู่เลยนะครับเนี่ยยังเห็นในตาอยู่ครับดวงตาอยู่ครับ นี่ครับเห็นดวงตาอยู่ครับ ผิวโลหะนี่มีคราบลาคราบอะไรเขาเรียกใน ทองแดงเหรอครับสนิมทองแดงครับยังเกาะอยู่นะครับเนี่ย ตามซอกนี่คราบลาครับ นี่ครับ และด้านข้างเลยครับด้านข้างนี่ก็มีครับรอยประกบครับ นี่ครับอันนี้เส้นประกบนะครับเส้นประกบครับ เส้นประกบ พระเก่าครับพระเก่า พิมพ์เส้นประกบนะครับ ถึงจะมีร่องรอยการแต่งบ้างแล้วแต่ก็ยังมีเส้นประกบให้เห็นอยู่นะครับ พระหล่อโบราณครับ หล่อโบราณ วัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูง ใช้สึกเก่าครับองค์นี้ นี่ครับ พระปีลึกขนาดนี้ครับไม่ผ่านการใช้ก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะครับส่วนใหญ่ผ่านการใช้แล้วครับ มีร่องรอยความสึกความเหี่ยวความย่นให้ดูนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพราะเรายังมีพระหลวงพ่อเดิมมาให้ชมอยู่อีกเรื่อยๆนะครับ องค์นี้สวยครับสวย นี่ครับ สำหรับผมนะครับผมได้ดูองค์นี้สวยครับ เนื้อเก่าครับ เนื้อเก่ามีลามีลักมี สนิมทองแดงครับ แต่บังเอิญกล้องเราเป็นกล้องมือถือก็เลยซูมไม่ค่อยถึงครับ ไม่ค่อยถึงนะครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อเดิมครับ หน้าหลวงพ่อเดิมชัดๆ นี่ครับ สวยครับ องค์นี้สวย องค์นี้หล่อมาได้สวยครับสวยมากครับ นี่ครับ ใครที่ไม่เคยชมก็ลองแวะเข้ามาชมดูนะครับ ช่องเราช่องนี้มีแต่หลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่ออื่นนี่ไม่ค่อยจะมีครับ มีแต่หลวงพ่อเดิมนะครับ ใครที่ชมชอบในหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ลองเข้ามาชมดูครับ นี่ครับ วัดหนองหลวงฐานสูงครับ องค์นี้ผ่านการใช้มาแล้วก็สึกครับ คำว่าหนังสือคำว่าหลวงพ่อเดิมนี่ไม่มีแล้วครับสึกครับ เห็นก็ลางๆครับ เห็นลางๆ ปี 2470 นี่ก็ปีลึกครับ ใช้พระสมบูรณ์แบบไม่ได้ใช้เลยคงจะยากครับ แต่อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามไว้เลยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ เพราะเรายังลงหลวงพ่อเดิมให้ชมอยู่เรื่อยๆครับ องค์นี้สวยครับ มีความเก่าครับ มีความเก่า มีสนิม มีสนิมติดด้วยครับ แล้วมีรูตามดด้วยนะครับเนี่ย รูตามดขึ้นด้วยครับ นี่ครับ เป็นรูเล็กๆเล็กๆนะครับเนี่ย สวยครับที่องค์นี้สวย ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาชมนะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ โลหะเก่าเนื้อก็อย่างนี้แหละครับเนี่ย โลหะเก่าครับ บางครั้งบางคราวเหมือนเห็นเป็นเหมือนเกล็ดเขาเรียกอะไรเกล็ดกระดี่ครับเกล็ดกระดี่ ครับ สวยครับองค์นี้ ดูแล้วคลาสสิกครับ พระที่ผ่านการใช้ในเนื้อจะจัดนะครับเนี่ยกัดดูแล้วเนื้อจัดครับ ที่พวกเซียนบอกว่าเนื้อจัดๆในส่วนใหญ่เป็นพระผ่านการใช้มาแล้วครับ คำว่าสวยเนี่ยพระที่ว่ายังไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับพระสวยแต่ในองค์นี้เนื้อจัดครับ คือผ่านการใช้มาแล้วครับ ตัวหนังสือหลวงพ่อเดิมยังไม่มีเลยครับเนี่ยจะจางไปหมดแล้วครับ สีจางไปหมดแล้ว สวยครับสวยเก่าๆครับ เรายังมีให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับหลวงพ่อเดิมครับ จริงๆแล้วมันมีฐานเตี้ยนะครับเนี่ยแต่องค์นี้ฐานสูงครับ ฐานเตี้ยเขาก็มีนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพไอ้วัดหนองหลวงครับ แต่องค์นี้ฐานสูงครับ นี่ครับ ขนาดนี้ไม่เรียกว่าสูงเรียกอะไรครับเนี่ยนี่ฐานสูงครับ ฐานสูงหนองหลวงครับ ส่วนใหญ่ต้นตำรับฐานสูงนี่ส่วนจะเป็นหนองหลวงครับวัดหนองหลวง ส่วนท่านจะสร้างปีไหนอะไรยังไงเนี่ยครับเพราะว่าท่านสร้างไว้หลายปีครับ ท่านสร้างไว้หลายปี ท่านไม่ได้สร้างแค่ปี70ปีเดียวครับ ท่านสร้างไว้หลายปีครับ ฉะนั้นใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปก็กดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่ครับ ดูความชัดของเนื้อโลหะครับนี่ครับโอ้ สีออกสนิมทองแดงเลยนะครับเนี่ย แล้วเหมือนจะมีรูตามดด้วยครับรูเล็กๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ สนิมทองแดงครับ เป็นเม็ดๆนะครับ จะไม่เป็นปื้นนะครับ เพราะเป็นปื้นนี่เป็นสีครับสีมาพ่นไว้นี่ไม่ใช่ครับนี่เป็นเม็ดๆครับ เป็นเม็ดๆจุดๆครับ ชั่วโมงนี้ครับหลวงพ่อเดิมนี่หาชมยากครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวง เรายังมีมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ดูด้านข้างนี้ครับด้านข้างเนี่ยให้ครับโอเคครับ เนื้อนี้เนื้อเก่านะครับเนี่ยเนื้อเก่า ไม่ทราบสร้างปีไหนครับเพราะว่าสร้างหลายปีแล้วกันครับ70 75 74นะคงมีแล้วก็ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าท่านสร้างเยอะครับ หลวงพ่อเดิม สร้างไว้หลายวัดด้วยครับ จนตามจำเกือบไม่หวัดไม่ไหวครับสร้างไว้หลายวัด บางองค์นี่ไม่รู้ที่ด้วยครับ แล้วก็ไม่รู้จริงๆครับว่าท่านสร้างที่ไหน แต่วันนี้วัดหนองหลวงครับ เพราะส่วนใหญ่ฐานสูงจะเป็นของวัดหนองหลวง สวยครับวันนี้สวย สวยแบบคลาสสิกคลาสสิก ใครชอบคลาสสิกองค์นี้เลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูง จะไม่ให้เรียกฐานสูงได้ไงครับดูดินะฐานสูงมากเลยครับเนี่ยเห็นไหม ฐานสูง วัดหนองหลวงฐานสูงวัดหนองหลวง มีหลายบล็อกหลายเบ้าพิมพ์นะครับมีหลายเนื้อครับหลวงพ่อเดิมฐานสูงครับ แต่เทื่อเนื้อนิยมสุดๆก็มีเขาเรียกอะไรปลอดเงินครับปลอดเงิน แต่ของเราองค์นี้ไม่มีครับแต่ก็อย่างว่าแล้วครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอให้แท้อย่างเดียวก็ใช้ได้แล้วครับหลวงพ่อเดิม จะนิยมไหมนี่หรือไม่นิยมไม่เป็นไรครับ ถ้าแท้นี่มีพุทธคุณแน่นอนครับ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินนี่ครับเป็นพระเกจิยุคเก่าๆครับ และพุทธคุณของท่านนี่แน่นอนครับ เชื่อถือได้ครับพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อเงิน จึงเป็นพระที่ทุกคนอยากได้ครับอยากได้มาครอบครอง แต่หาแล้วก็ไม่ใช่ง่ายครับ ไอ้ที่มีให้เช่าหรือราคาก็แพงครับ ก็เลยมีปัญหา คนอยากได้ก็ไม่ได้ พระก็ส่วนใหญ่ตกอยู่กับเซียนหมดครับเซียนก็ไปตั้งราคากันเองครับ ทำให้พระมีราคาขึ้น อย่าลืมนะครับใครที่ไม่เคยเข้ามาชมก็ ลองเข้ามาชมดูครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสัญญาณในการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปนะครับ พอเรายังลงมาอยู่เรื่อยๆครับหลวงพ่อเดิมครับ ช่องนี้ลงแต่หลวงพ่อเดิมนะครับ พระอื่นคงไม่ค่อยมีครับ เข้ามาชมได้ก็ลองมาชมได้เลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวง ดูสังกติท่านก็จะเอาลงมาเลยครับสังกติ และลักษณะบุคลิกของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะนั่งหลังตรงๆนะครับ หลังจะไม่โค้งงอครับ ท่านจะนั่งหลังตรงๆหลวงพ่อเดิม เห็นแค่ว่าท่านมรณะเมื่อปี2494แล้วไงครับผมไม่แน่ใจ นี่ครับ เสียงตอนนั้นเราก็ยังไม่เกิดเลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวง องค์นี้สวยครับ สวยได้สัดส่วนครับได้สัดส่วนได้อายุ ดูแลคลาสสิกครับ ดูแลคลาสสิกครับองค์นี้ ไม่ว่าจะมุมมองดูมุมไหนครับจะคลาสสิกครับองค์นี้ ด้านข้างครับ ดูใต้ฐานอีกรอบก็ได้ครับใต้ฐานไม่มีตะไบนะครับองค์นี้ไม่ใช่ครับไม่มีรอยจานครับไม่มีรอยจาน ดูด้านหน้าครับนี่ครับเนื้อท่านใช้ได้เลยครับ เนื้อเก่าครับ ส่วนใหญ่หลวงพ่อเก่าๆนะครับรูปหล่อโบราณนี่ส่วนใหญ่จะจบที่เนื้อนะครับ จะจบที่เนื้อครับ บางคนก็บอกว่าแท้บ้างไม่แท้บ้างแต่เนื้อก็เก่านะครับส่วนใหญ่เก่าถึงอายุนี่ใช่ครับ แต่บางทีเซียนไปแยกแม่พิมพ์แม่พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์นี้เก๊พิมพ์นี้แท้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแหละครับ พอหวังเก็งกำไรครับจริงๆก็มีทั้งสวยและไม่สวยหลวงพ่อเดิมครับ แล้วท่านก็สร้างออกมาหลายวัดครับ บางทีเราก็จำแนกไม่ถูกครับว่าวัดไหนเป็นวัดไหน แต่องค์นี้เป็นของวัดหนองหลวงครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านคือพิมพ์ฐานสูงครับ มีทั้งฐานสูงแล้วก็ฐานเตี้ยครับมีหลายหลายบุคลิกครับหลายฐาน นี่ครับ องค์นี้สวยครับใครที่ชอบนะครับหลวงพ่อเดิมก็ลองเข้ามาชมดูนะครับ พอเรามีหลายองค์ครับ นี่ครับ สังคติยาวเลยนะครับเนี่ย ฐานสูงในสังคติจะยาว ยาวมากเลยครับ ใครที่ไม่เคยเข้ามาชมลองเข้ามาชมดูนะครับ พอพระเรามีหลายมิติครับ นี่ครับ สวยครับอันนี้สวย สวยแบบเก่าๆสวยแบบคลาสสิกครับ เดี๋ยวนี้เอาเก่าคลาสสิกไว้ก่อนแล้วกันครับ เพราะพระเดี๋ยวนี้แท้ๆก็หายากครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะหาพระแท้ หาพระแท้หายากครับชั่วโมงนี้ เอาละครับคลิปนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ